ไม่ธรรมดาฮะ สุดยอดมากลักษณะของงูเหลือม เรารับอย่างเดียว ไปเลยครับพี่ เริ่มเริ่มเริ่มไปเลยฮะ สุดยอดมากเริ่มดิ้นฮะ เริ่มดิ้นเริ่มดิ้นจับได้นะครับอ่าอ่าพี่พี่ไปก่อนพี่ไปก่อนเต้นไปก่อน สุดยอดมาก ต่อไปครับพี่พี่รบกวนถือหน่อย ถือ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 ดิ้นอยู่นะครับแต่มันไม่ค่อยแรงมากเดี๋ยวน้องขออนุญาตค่อยๆลองเปิดดูนะครับยื่นมือตึงๆเลยครับพี่ ดิ้นแรงไหมครับ น้องจะค่อยๆเปิดนะพี่ห้ามโยนนะครับห้ามวาง เห็นหางพี่ไม่ต้องกลัวนะครับจับแน่นๆไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวครับอีกทีหนึ่งนะไม่ต้องกลัว ห่างๆเลยครับแจ็คกลัว เห็นแล้วฮะจับแน่นๆนะอย่าโยนนะครับพี่ พยายามมองหน้าหน่อยครับน้องต้องขอโทษด้วยครับพอดีเป็นการแสดงรอบเดียวพอดีน้องทีมงานเอาอาหารไปให้ฮะแล้วก็น่าจะกลัวครับนี่ไปล็อกตายแล้ว อ่ะ ภูเก็ตตกเก้าอี้ครับผม ภูเก็ตน้องแจ็คขอโทษฮะ ภูเก็ตลงเก้าอี้เลยครับผม ตายแล้ว เอ๊ะเจ้าของศิลปินเขาจะว่าผมไหมเนี่ย ภูเก็ตนะ ขอโทษนะครับภูเก็ตครับ ได้มาอ๋อขอโทษมาฮะอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆขอบคุณนะครับที่มาร่วมแสดง บนเวทีนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับชื่อพี่ ปรบมือดังๆให้พี่เอ๋หน่อยนะ ขอบคุณนะครับพี่เอ๋ส่งพี่เอ๋ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะขอบคุณการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเลยขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีครับรอบนี้หมดหน้าที่น้องแจ๊คครับปรบมือส่งท้ายกันแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับ The Jack Comedy Thailand Got Talent.